หน้าที่หลักในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชน นะครับสิ่งอะไรที่ทำให้ประชาชนเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราต้องต้องรีบไปแก้ไขนะครับการทำงานก็ต้องยึดโยงประชาชน ครับในยุค ใหม่นะครับตามเจตนารมณ์ของพรบพรบตำรวจแห่งชาติ ที่เราบังคับใช้อย่าง ซึ่งจะถือว่าในคำสั่งแต่งตั้งตั้งแต่วาระนายพลแล้วก็ต่อไปใน วาระที่จะถึงนี้นะครับ การกระจายอำนาจไปสู่หน่วยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบทบาทของ ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการนะครับที่ต้องเป็นบอร์ดดูแล การบริหารงานบุคคลนะครับของ ผู้กำกับลงมานะครับแล้วก็บอร์ดของ ผู้บัญชาการและรองผู้บัญชาการซึ่งจะต้องดูแลการบริหารงานบุคคลตั้งแต่รองผู้บังคับการ ลงมานะครับต่างๆนะครับแล้วก็มี ที่จะเป็นส่วนสำคัญนะครับการประเมินการปฏิบัติงานต่างๆก็ต้องเป็นไปตาม ผลการปฏิบัติงานนะครับก็ซึ่งเชื่อว่า สิ่งนี้จะทำให้ขวัญกำลังใจของ เพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคสามดียิ่งขึ้นนะครับก็ฝากกำลังกำลังใจแล้วก็ฝากให้ ตั้งใจทำงานนะครับตามวิสัยทัศน์ที่ผมได้ได้ เคยได้ พูดไว้ตั้งแต่ หนึ่งตุลานะครับว่าเราต้องเป็นตำรวจที่เป็นมืออาชีพถ้าอันไหนที่คิดว่าเรายังทำได้ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความแม่นยำในกฎหมายระเบียบนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับการฝึกฝนในหน้างานของตัวเอง ต่างๆนะครับเราก็ต้องการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน การมีจริยธรรมประจำใจนะครับเราก็ต้องพัฒนาขึ้นมาให้เป็นตำรวจมืออาชีพ
ผู้บังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาคสามค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มาวาง เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งจะประดิษฐานที่ ตำรวจภูธรภาคสามแห่ง แห่งใหม่ในปีหกแปดที่ที่จะถึงนี้ วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญเพื่อนข้าราชการตำรวจ ในสังกัดของตำรวจ ฝ่ายอำนวยการตำรวจกฎหมายและคดี ตำรวจภูธรจังหวัด นครราชสีมาและสภ.เมือง นครราชสีมา วันนี้ก็ถือว่าได้กลับมา เยือนถิ่นเก่าซึ่งได้เคย รับราชการเป็นผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสาม ซึ่งก็ผมก็ในช่วงที่รับราชการอยู่ทั้ง ผู้การ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามก็ถือว่าเป็น ที่ที่ผมได้มีความสุขและมีความประทับใจ ในการทำงานร่วมกับเพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคสาม วันนี้ก็ถือโอกาสมา ถือว่าในโอกาสอันใกล้จะเกษียณนี้ก็ถือโอกาสมาอำลาหน่วยนะครับแล้วก็ อยากจะฝากนะครับว่าเราในฐานะที่ตำรวจนะครับซึ่งมีหน้าที่หลักในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชน นะครับสิ่งอะไรที่ทำให้ประชาชนเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราต้องต้องรีบไปแก้ไขนะครับการทำงานก็ต้องยึดโยงประชาชน ครับในยุค ใหม่นะครับตามเจตนารมณ์ของพรบพรบตำรวจแห่งชาติ ที่เราบังคับใช้อย่าง ซึ่งจะถือว่าในคำสั่งแต่งตั้งตั้งแต่วาระนายพลแล้วก็ต่อไปใน วาระที่จะถึงนี้นะครับ การกระจายอำนาจไปสู่หน่วยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบทบาทของ ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการนะครับที่ต้องเป็นบอร์ดดูแล การบริหารงานบุคคลนะครับของ ผู้กำกับลงมานะครับแล้วก็บอร์ดของ
อ้าวอ้าวผู้กำกับของอินครับ เราตบมือให้นายหน่อยครับ
สีขาวทีมของเราครับจะขอบคุณนายที่ให้ห้องเรียนรวมไป
อย่าบอกนะด้วย ครับครับผม
บอกให้เขาเคลื่อนรถมาเลยนะครับ เคลื่อนรถมา standby